บางคนแบบเฮ้ยทำไมคิดเยอะอย่างเงี้ย ทำไมคิดเยอะ คำว่าทำไมแสดงว่าไม่รู้คำตอบ เริ่มไปหลงอยู่กับมันแล้ว พอเหมือนเราถามกลับไปแค่เนี้ยปุ๊บที่พูดทั้งหมดเนี่ยต้องการอะไรเหรอ ที่พูดทั้งหมดเนี่ยคือในหัวที่มันคิดมันมีเสียงอยู่เราเลยพูดกับมันว่าที่พูดเราต้องการอะไร จากเป็นคนที่ต้องฟังกลายเป็นถามให้มันตอบ ตัวความคิดเนี่ยมันจะชะงัก หรือเหมือนที่ทุกคนบอกกลับมารู้สึกเลย พอกลับมารู้สึกเลยจริงๆก็จบ มันเหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มันหลอกเราเป็นสิบนาทียี่สิบนาทีมันพูดหลอก มันก็หลอกไป แต่ทั้งหมด เราไม่เชื่อมัน แสดงว่าอะไรแสดงว่าเห็นมันแล้ว ไม่ได้ยึดเอาคำพูดนั้นนะที่มีเสียงอยู่ในหัวมาเป็นตัวเรา เหมือนพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อน นายช่างผู้ปลูกเรือน เรารู้จักท่านซะแล้ว ท่านจะมาสร้างเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป โครงเรือนของท่านนะเราหักซะแล้ว ยอดเรือนเราก็รื้อซะแล้ว จิตของเราถึงสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป ทำไมพูดทักอ่ะเพราะพระองค์เห็นแล้ว เราก็ใช้วิธีเดียวกันที่พุทธเจ้าท่านใช้เนี่ย ที่พูดเนี่ยต้องการอะไร ไม่ได้หนีไม่ได้สู้ แต่รู้จักมัน รู้จักมันจนรู้แจ้งเพราะว่าเห็นความจริง พอเสร็จให้สังเกตข้างในว่า ตัวความคิดหรือจิตข้างในเนี่ย มันรู้อยู่รู้สึกอยู่ เหมือนเราคอยติดตาม เราคอยติดตามดู Facebook คนนี้ ดูคนนี้เป็นยังไงเพื่อนคนนี้เป็นยังไงดาราคนนี้เป็นยังไง ทำอะไรไปตรงไหน เราติดตามตลอด คนที่น่าสนใจแต่สังเกตดูว่าที่เราบอกคนที่น่าสนใจทั้งหมดเนี่ย เราน่าสนใจที่สุด เราเลยกลับมาที่ จิตข้างใน มาติดตามร่างนี้ แทนที่ติดตามคนอื่นทั่วทั้งโลกมาติดตามคนเดียวคือติดตามร่างนี้ เราชื่ออะไรอะติดตาม กำลังนั่งอยู่ กำลังฟังอยู่ กำลังนั่งดูจิตอยู่ กำลังรู้อยู่ กำลังคิดอยู่ ลองติดตามดูสิ ติดตามอยู่เงียบๆเพราะฉะนั้นเป็นตามเงียบๆต่อให้มีความคิดอะไรมากมายก็ไม่เกี่ยวกับเราเพราะข้างในเราเงียบๆอยู่ ถึงจะเคลื่อนไหวไปมาจะเผลอก็ไม่เป็นไรเพราะข้างในมันเงียบๆอยู่ อยู่แบบเงียบๆข้างใน เราทำอย่างนี้ไปทุกๆขณะไม่ว่าทุกๆสภาวะธรรม ที่ชอบหรือไม่ชอบแบบไหนก็ตาม เรียกว่าเราเห็นธรรมในธรรมภายในโดยไม่ต้องพิจารณา เพราะสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงล้วนไม่ควรยึดมั่นเราไม่ยึดติดใดๆอันทุกๆเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันปล่อยเป็นอิสระ แต่ไม่ข้องติด เมื่อเห็นเช่นนี้จิตภายในย่อมคลายการยึดติด จิตย่อมหลุดพ้นเพราะไม่ยึดมั่น